สวัสดีครับวันนี้รีวิวมีดสี่เล่มนะครับ เป็นชุดพร้อมฝักซ้อมพร้อมซอง แล้วก็พร้อมซองไคเด็กนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเล่มนี้ก่อนเลยนะครับ เล่มเล็กนะครับ ผิวไฟนะครับ ขัดดำครึ่งขาวครึ่งนะครับ เป็นผิวไฟลอยค้อนนะครับ ตรงท้ายด้ามทำเปิดขวดนะครับ พร้อมซองหนังนะครับ ครับเล่มนี้ใบยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว เกือบ สอง นิ้วเลยนะครับ ด้ามไม้พยูงนะครับ ปากหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูร้อยเชือกนะครับ สันหนา เจ็ด มิลนะครับเล่มนี้ ด้ามยาว ห้า นิ้วนะครับ มาพร้อมซองหนังนะครับ เล่มนี้นะครับ พร้อมซองไข่เด็กนะครับ เป็นไข่เด็กสีเขียว พร้อมที่รับเข็มขัดนะครับ ทำจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะครับ ดำครึ่งขาวครึ่งนะครับ ตรงสันทำคมหลอกนะครับ ตรงนี้มีเป็นการลื่นให้นะครับ ด้ามไม้พยูงครับ ปักหมุดอลูมิเนียมนะครับ เจาะรูรอยเชือกด้านท้าย ครับ ใบยาว เก้าจุดสอง นิ้วนะครับ ใบกว้าง สอง นิ้วครับ สันหนา หก มิลนะครับ ด้ามไม้พยูงยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับ มาพร้อมซองไคเด็กนะครับ สีเขียว ส่วนเล่มนี้นะครับ พร้อมฝักไม้พยูงนะครับ ด้ามก็ไม้พยูงนะครับ เป็นพยูงดำลายไฟติดไฟนิดๆนะครับ ใบยาว เก้าจุดสอง นิ้วนะครับ เล่มนี้ทำจากเหล็กบาเลื่อยนะครับ ตรงสันทำคมหลอกนะครับ ตกแต่งด้ามนะครับ ปักหมุดอลูมิเนียมนะครับ และหมุดโมเสกเจาะรูร้อยเชือกนะครับ ใบยาว เก้าจุดสอง นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันหนา ห้า มิลนะครับ ด้ามยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ มาพร้อมฝักไม้พยุงนะครับ อันนี้เป็นเล่มใหญ่เลยนะครับ พร้อมด้ามและฝักไม้พยุงเหมือนกันนะครับ ใบยาว สิบสามจุดหก นิ้วนะครับ ตรงสันทำคมหลอกนะครับ ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันหนา ห้า มิลนะครับ ด้ามไม้พยุงนะครับ ปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูร้อยเชือกนะครับ ด้ามยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะครับ เล่มนี้ มาพร้อมฝักไม้พยุง เล่มนี้นะครับ ราคารวมฝักนะครับ ห้าพัน รวมส่งนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เก้า นิ้ว พร้อมไม้พยุงนะครับ ราคารวมฝักนะครับ สามพัน รวมส่งนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ พร้อมซองไคเด็กนะครับ ราคารวมซองนะครับ สามพันสามร้อย รวมส่งนะครับ ส่วนตัวเล็กพร้อมซองหนังนะครับ ตัวนี้ราคา สองพันสองร้อย รวมส่งนะครับ ครับผม สนใจเล่มไหนสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ